กราบสวัสดีครับ แฟนๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามได้นะครับ เป็นไงครับวันนี้ก็1สิงหาก็หวยออกไปแล้วครับ ล่างออก14บนออก594โค้งสุดท้ายเลขน้ำมนต์กับเลขสูตรผมเอามาลงให้เป็นโค้งสุดท้ายก็ วันที่31นะครับ31กรกฎาคม ไปย้อนดูได้ครับ ก็49ครับ49เราก็ซื้อกลับได้ใน49 4994ครับ คือให้ไปแล้วเราก็ต้องไปกลับเอง นะครับเข้าครับ เข้าครับ1ตัว ให้โค้งสุดท้ายครับเข้าครับ เสียดายครับที่คนดูน้อยไปหน่อยครับ ไม่งั้นก็อาจจะถูกก็ได้ วันนี้ก็หวยออกปุ๊บก็มาลงให้ปั๊บครับ16สิงหาคม นี่ครับ มาลงให้เป็นดูให้ดูเป็นแนวทางครับ แล้วก็ ติดตามได้นะครับติดตามจับคู่ นะครับจับคู่แม่นไม่แม่นก็ อย่าว่ากันนะครับ จะมาจับคู่ให้ ครับแล้วก็จะมารวมกับน้ำมนต์อีกครับจับคู่ให้กับน้ำมนต์ ของผมนี่ก็จะจับคู่ก่อน พอน้ำมนต์ทำเสร็จแล้วนะ อีก สูตรหนึ่งนะก็จะเอามารวมกัน มาจับคู่ให้อีกโค้งสุดท้าย นะครับ ติดตามครับ ใครถูกใครอะไรก็เม้นมาบอกกันด้วยครับ นี่ครับ เนี่ยวันที่16สิงหาคมครับ นี่ครับ ก็มีหลายเจ้านะที่ผมตามดู ก็ไม่เข้าครับไม่เข้าเยอะเลยครับหลายเจ้าหลาย อาจารย์ หลายคนที่ไม่เข้าเยอะเลย ครับมันก็เป็นธรรมดาครับมีผิดบ้างเข้าบ้างมีหลุดบ้างอะไรต่างๆเป็นเรื่องของธรรมดา ถ้าใจนักสู้เราก็ติดตามกันต่อ เลือดนักสู้สักอย่างติดตามกันต่อครับนี่ครับ งวดวันที่16สิงหาคมครับติดตามกันได้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็จะเอา เลขมาลงให้มาจับคู่ให้ เดี๋ยวก็พยายามที่จะจับคู่ให้แม่นๆครับ ให้ FC ให้ทุกท่านที่ติดตามกันได้ถูกกันครับ ผมเองก็อยากให้ทุกคนได้ถูกครับผมเองก็อยากจะถูกเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้มีเงินทองที่เยอะแยะไปซื้อได้มี5 บาท 10 บาทผมก็ซื้อแค่นั้นเอง ครับเล่นเองซื้อเองก็อยากมาแบ่งปันกัน มันหลุดไปบ้างก็อย่าว่ากันครับแต่งวดนี้ก็ 49 94ไม่หลุดครับ ไม่หลุดครับจับให้แล้วครับโค้งสุดท้ายจับ เมื่อวันที่31นะครับเอามาลงให้แล้ว วันนี้ก็ ติดตามกันนะครับติดตามกันดูคู่ไหนที่เราจะจับคู่ให้ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาจับคู่ให้กันครับวันที่16สิงหา ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามนะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ